สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาอยู่กันในคลิปเยอรมันประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า นี้นะครับ ก็มาลุ้นกันไปเบาๆก่อนแล้วกันเนาะ เป็นรอบแรกครับรอบแรกของแต่ละหุ้นครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นครับฟังผมเสร็จเออสวยตามครับถ้าสวยถ้าไม่สวยไม่ต้องตามครับและถ้า ไม่อยากพลาดกดติดตามกด subscribe ไว้นะครับ มีโฆษณา ดูให้ด้วยครับ เยอรมันเมื่อวันศุกร์เจาะ เก้าสี่สี่เก้า นะครับก็ เยอรมันวันนี้เด่นสุดศูนย์ครับ ศูนย์ศูนย์เก้าหกครับ ศูนย์หก ศูนย์สองครับ ศูนย์แปด ศูนย์สี่ครับ เออเอ๊ะแปลกหาวสามสี่หาวนะ <laughs> เมื่ออัดคลิปมารัสเซียอังกฤษเยอรมันหาวไปสิบสิบรอบแล้วเนี่ย ครับประมาณนี้ครับสำหรับเยอรมันเนาะก็ อย่างที่บอกไปครับชอบตามไม่ชอบผ่านครับแล้วก็ อย่างน้อยมันเป็นรอบแรกครับก็ต้องเบาๆไปก่อนครับ ใครตามผมก็จะได้ยินคำพูดเดิมๆซ้ำๆเดิมๆครับเพราะว่ารอบแรกวันแรกก็ ต้องดูทางครับผมก็ต้องดูแนวทางเลขว่าจะเป็นเช่นไรเนาะ ก็ประมาณนี้ครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ แล้วก็คนจะดูน้อยดูมากก็ง่ายๆครับก็ถ้าคนเลขเข้าคนก็ดูมากครับเลขน้อยคนก็ไม่ค่อยดูเป็นธรรมดานะครับ <laughs> เนาะ ก็แต่ถ้าอยากดูเป็นแนวทางเข้ามาครับสวัสดีครับเดี๋ยวเจอที่ดาวโจนส์ครับ